ครับข้ามเมื่อใดเพราะแม่งมีเกาะ
เอาจริงๆฮาทำให้ลักตี้มันเอ้ยลักตี้ลักกี้มันโตได้นะแต่คือ
ชื่ออะไรนะ
ลักกี้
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 อืม
โมโมโมเอ้ยชื่อเหมือนหมาน้องกูเลยลักกี้ลักกี้เอ้ยลักกี้
มึงมึงกดตัวเองได้นะหรือเปล่าวะ
ของของกูชื่อมาร์ค
เออ
ไม่ได้
สะเลยเดี๋ยวสักอย่างในอย่าลืมละ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยถ้าชื่อเป็นซามะนี่เป็น อี พี หรือมิมิกกันเนี่ย
เออ
ทำไมอันนี้มีไอรอนแมนแล้วก็มีพิงเกิล
ไปกิน ไปกินไปกิน
แล้วก็มีตัวเฮียอะไร
เฮ้ย
สีขี้
What the fuck
เอ้ยมันแต่งมันแต่งสีชุดได้นะ
ใช่ใช่กูชอบ
สีแต่ง
เออ
สีนี้แหละ
อืมไอ้สีก็
โอ้โห
ไปกิน
ดีหรือเปล่า
ไปกินไปกิน
ฮะ ว่า
ไอ้มึง ไปเริ่ม quest ดิ
อืม
กด Leave
อ้าวกูต้องกด
กับยานนี้แล้วไปตรงไหน
Orbiter ไปอะ กด อี ซี แล้วกด Leave Orbiter ไปอะ
สามารถรับตรงนี้หนึ่งวะ
เสร็จอีเกตมึงจะได้ไปเทเลสลาแล้วก็จะได้ไปวีพามต่อเอออุนด้ากับวีพามพวกนั้นอ่า
อ่านี่ อันด้าอะไรพวกนี้ใช่ไหม อ่า
นั่นแหละวิธีเบื้องต้นในการดู quest โอเค
มันหาวัสดุพรามมาจากไหนวะเออ
โอ้ต้องไปหาบูปินไอ้สัตว์
โอเคนี่เห็นเรื่องโอเค
อ๋อครับ
ต้องมีบูปินมีแค่วัสดุทำมาได้ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าไอ้พวกส่วนหัวนี่อ้อต้องมีบุญปิน
อืม
และกว่าจะหาบุญปินได้แม่งยากมาก
ใช่พาคินกดเริ่มเลยกดคลิกที่ดาวนั่นน่ะอีเกตนั่นน่ะ
ๆเฮ้ย
โอเคอ่ะกดเช็คถูก
อ่าหูละ
รอแป๊บ
ยังงงอยู่เลยเนี่ยว่าจะเปลี่ยนสียานอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเปลี่ยนสีแดงแป๊ดเลยสัตว์
ไปกัน เฮ้ย
อู้
เนี่ยชุดยานเนี่ย
เฮ้ย ฟร
เอ้ยเปีลี่ยนได้ด้วยอ่ะกูอยากลองเปลี่ยนบ้างก่อนี
ฟร
ถ้าก็จำได้มันเปลี่ยนได้นะเพื่อน
วู้ฮู้ไปแล้วเราปลาน้อย เรามาถึงวีนัส สถานีอีเก
เฮ้ย เออมันเป็นเกม
อีเค
ปล่อยตัว
ภาคได้อีกแบบนึงนะ
วี
เดี๋ยวทำไมกูเห็นทำไมกูเห็นตัวไอเอิร์ธวะอ๋อมาละ
เออกูก็เห็นเอามันเป็นมาละ
ฮะ
เห็นมาละ
ไปไหนเพื่อน
ไป ฆ่าศัตรูไงไปตรงจุดสีแดงที่มันมาไง
เออกดหลอดได้หน่อยกดคลิกขวาครั้ง
วี
เดี๋ยวเป็นหนึ่งรถเก็บของด้วยอ่ะ
นักนักนักวี
<laughs> ไหนๆก็มาแล้วต้องรูดของด้วยอ่ะ
ไปแล้ว แฮะไม่ต้องห่วงมีสายธนูอย่างผม
ปล่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแม่ง
เดี๋ยวปล่อยมูคิงสองคนจัดการกันเองนะฮะพอ
เฮ้ยอย่ากดปุ่มไอ้เด็กเปรตอุ้ยเกือบเลิศแล้วไม่ได้ไอ้สัตว์เดี๋ยวได้ศัตรูคูณสองแล้วไอ้เหี้ย
เออ
ยังไงไอ้เหี้ยเกือบได้ฆ่าคูณสองแล้วเออฆ่าไอ้ตัวที่มันจะกดเรดิโอตัวนะ
ตรงไหนตรงไหนอยู่ตรงไหน
บ้านอเลิร์แตกนะ
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
เกตมันอะมันจะวิ่งไปหาปุ่มที่มันจะกดได้ก่อนอะ
ขึ้นมาขึ้นมาเพื่อนเพื่อนมานี่เร็วเพื่อน
มันจะเป็นเหมือนแผงเนี่ยสักอย่างอะถ้ามันกดทีเดียวนะมึงไอ้เหี้ยจากค่าเก้าสิบสามมันจะคูณสองเลย
มังคูณสอง
ถ้าบอลลืมเลย
ก็อเลิร์ไง มันนะ โอ้ย
ธนูกูเริ่มไม่แรงแล้วเดี๋ยวต้องไปอัพละ
กดพิษไอ้เหี้ย ไม่ไม่ไม่นี่จะ ไอ้เหี้ยแม่งนินจาอย่างแรงเลย
I want to be ninja
ไอ้นี่
เนี่ย Turtle Ninja
อ๋อ นินจาไม่ต้องการ buff damage เหรอ
buff damage
ถ้ามีนะแต่ถ้ามันมีก็
เออ
energy ด้วย
อ๋อ
ปิ้วยิงเพื่อนไม่ได้หรอจบเลย
มันใส่ธาตุซับทับกันได้ตัวกวะ
ฮะ
มันใส่ธาตุทับกันได้ตัววะ
ถ้าคือ
ธาตุธาตุอะธาตุไฟธาตุลมนั่นน่ะ
อ๋อได้
ดินน้ำลมไฟ
ได้เหรอ
ได้ได้ได้ทำได้
เอาไอ้เหี้ยกูเดินผ่านศัตรูเดี๋ยวหมู
แต่กูเอาแค่ไฟไงเพราะว่ามันจะเอฟเฟกต์มันจะไม่ค่อยชัดแต่ใดๆกูชอบไฟ
รู้สึกเหี้ย เอ๊ะ
เพราะมันจ้าดี
ไอ้เอ้ยอย่าบังดิ
จ้าซะเหลือเกินเอาขอโทษ
วิถีกระสุนอะไม่ช่วยอะไรเลยบอกให้ต้องใช้ดาบ
ขอโทษ
บอสบอสมันโง่หรือมันหรือมันยังไงวะไหนเหี้ยหันเพื่อนแม่งฆ่าตายต่อหน้าผสนเหี้ยซะอย่าง
เฮ้ยมันมันเพิ่งสังเกตไงมันตอบสนองช้า
อ้าวนี่ไอ้อาร์ตนี่ว่ะ เฮียอาร์ตมันก็แต่งตัวเหมือน
อ๋อ
monster ซะเหลือเกินนะอะ
ที่หันอาวุธตั้งหลังหาก่อนนะเพื่อนฮะฮะหันอาวุธตั้งหลังหาก่อนเนี่ย
เนี่ยวะ
ไอ้เหี้ยมันหันมันหัน Warframe มาเป็นบอสเลยเนี่ยตะกี้ตัวเหี้ยมันมันมันสะกดจิตวะ
แต่เกมนี้มันก็ไอมันก็ฉลาดพอๆกับไอ้นั่นเลยนะ Metal Gear
อืม
มันมีสาม step เหมือนกันอะ
ครับ
สงสัยเช็ค alert
ทำไมพวกมึงไปเร็วกันอย่างว่าไม่ฟาร์มกันหน่อยเหรอวิว้า
กูท้ออะ
นักธนูประจำทีมมาแล้วจ้าไม่มีอะไรให้ฟังเลย
เฮ้ยนี่ไงได้ได้เนี่ยเฮ้ยตายห่า
ในเวิร์ก
ไอ้สัสเฮียมันมันให้จะเล่นฟาคายแล้วหล่อนไว้เฮียแม่งกดตัว F ต้องเปลี่ยนอาวุธทำแม่งใส่กดเลขหนึ่งเฮียกูได้ skill ฟรีเลย
<laughs> เออไปกิน
ฮะ
ไอ้ดอยได้ค้นพบใหม่เว้ยธนูสามารถยิงผ่านกระจกหนาๆไอ้เฮียนี่ได้อะถ้ายิงจากด้านในอะ
ใช่ไงใช่ไงกูรู้ละ
เออคือแบบ what the fuck
มากินบอก กูหำใหญ่มาก่อนแล้วนะ
ปืนยิงทะลุมาได้ไอ้เฮียแต่ลูกธนูยิงทะลุได้ครับมามาอะไรอย่างท้อเลยเฮียสวัสดีจ้ะเฮ้ยเตวเฮ้ยอะเฮ้ย
สเตลที่อะไรอยาก
อ้าว stealth นี่ต้องกูเลย
ไหน
ให้กูเป็น stealth ไหมล่ะพวกมึงรออยู่ตรงนี้
มาดิยิงธนูซะโอ้โหมึงยิงได้แม่นมากแม่งเอ้ยอย่าเลยเลยสัตว์
เฮ้ยเฮียเลยแล้วเหรอ
มันคูณสอง
มึงยิงได้แม่นมากยิงแม่งไม่ตายด้วยนะไอ้เหี้ยแล้วแม่ง
ธนูกูยังไม่แรงอ่ะ
แม่งก็ร้องโอดโอยดิเหี้ย
กูต้องไปอัพอัพการ์ดใหม่อ่ะ
เออ
อืมใช่
อัพ damage ให้มันแรงมากกว่านี้อะไรไอ้เหี้ย
คือการ์ดกูมันไม่ drop ไงเพื่อน
ยิงแล้วมันบาดตายไอ้เหี้ยแล้วมันก็ร้องโอดโอยแล้วเพื่อนมันก็สะดุ้งไอ้เหี้ย
กูไม่มีการ์ดไงปัญหา
เออ แต่มันเดี๋ยวมันก็ drop เองอะแบตเตอรี่มันก็มีขี้ เดี๋ยวมันต้องเจอแรงสูงนี่เฮ้ยการนี้ก็น่าใช้เอ้ยการนี้กูเก็บไว้ดีกว่าไอ้จนแม่งเต็มขังอะ <chuckles>
อืม
ซึ่งใช่มันคือกูนั่นเอง
มันมาตายได้ไงวะไอ้เหี้ย
อีการนี้ก็น่าใจว่ะเอ้ยไอ้เหี้ย การนี้มันก็น่าใจว่ะโอ้ยไอ้เหี้ยเอฟเฟกต์นี่สวยเรียบร้อยไอ้เหี้ยเต็มคลังไอ้สัส
<laughs>
ไอ้เหี้ย
หาหาสะสมไว้มาทำเหี้ยก็แม่งเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ทุกคน
นะ
เอฟ I need a teammate over here
ไม่ไม่ไม่ ไปพากินมาต้องไปมาต้องไปมาต้องไป
มันต้องไปเฮีย
พ่อ
อ๋อ กูระยะไกล
เฮ้ยรูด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 
รูดให้หมดรูดให้หมด
<chuckles>
นี่ด่านนี้มันคุ้นๆแฮะ เอ๊ะจะละ
ต้องคุ้นเลยเฮียแมป เออดาวดวงนี้ครับรู้สึกว่าเป็นดาวที่นานที่สุดละ แต่เดียวเคยเล่นมา
อืมใช่
ปะไปกัน มันเลิศละ ไปไปกันเว้ยเรา
อ๋อนั่นเอิร์ธ
เอาเฮียมันยานมันนี่ว่า
เฮ้ยนั่นยานมันยิงป้อมปืนมันเอา
เฮีย ยืนยืนพอกันไปว่าเล่นเลยซัก
<chuckles> ตอนแรกกันว่าเอ๊ะกำลังจะถามนั่นยานไม่ใช่ละ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งยืนพอ
ไอ้เหี้ยศูนย์ damage เดเก้นไอ้ยานมึงไม่โดนยิงเลยเหรอไอ้สัตว์
เออฮาฮาใส่ฮาใส่ก๊อที่เหมือนสกิลฮามันก็เลยว่าโดนท่านอ่ะ
เอ้ยกูแปด headshot ว่ะ
โอ้โหเหี้ย เย
ใช้แต่ธนู
เออ
้
อืม
แล้วทำไมมันไม่เริ่มวะ
อ๋อหัวโทษลืมกดเช็คถูก
ลืม ใช่กูลืมกัน
<chuckles> มันจะลืมทีกันทั้งหมดไม่ได้นะไอ้เด็กเหี้ย
<laughs>
วิ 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 เฮ้ยแต่งยานยังไงอ่ะเพื่อน
แต่ก็ลืมไปแล้วเหมือนกัน
เอิร์ธรู้ไหม
มึงถามกูกูก็ลืม
อู้
เออไม่ได้ลืมหรอกเออบอกหูเลย
จริง
ไอคนรู้ก็ลืม
<laughs>
คนลืมก็รู้
อุ้ย
เอ้ย
เนี่ยทำไมต้องดูตัวไอเอิร์ธกระโดดลงมาด้วยว่ามันเท่อยู่คนเดียว เอ้ยตากูละแง่ไออาร์ตไม่มีกระโดดไว้ไว้
อ้าว ไอ้เหี้ยกูเฮ้ยกูโดดมาก่อนพวกมึงแล้วไงพวกง่น
โอ้ยพวกไม่ทีมเวิร์ก
ที่เวิร์กอะไรปัญญาอ่อน เฮ้ยเดี๋ยวลืมลืมลืม
เอ้ยคราวนี้กูขอฉายเดียวบ้างได้ไหมกูอยากเท่บ้าง เมื่อกี้พวกมึงแม่งเฉิดฉายกันไปเกิน
อะไร
<laughs>
ไปแล้ว
เต็มตีอ่ะอาร์ตให้มันใช้เดียวอาร์ตอาร์ตให้มันใช้เดียว
ตีมาเข้าอย่าร้องกันแล้ว โอเค โอเคงั้นหาหาฟาร์มของก็แล้วกัน
คราวนี้มันดีคนนัด
<laughs> โอเค
มันใช้เดียวไปเลย
เออแล้วมึงจะไปทำให้ alert คนเดียวนะนั่นน่ะ
แน่นอนอเลิร์ละ
เออใช่
เยี่ยมแล้ว stealth อย่างกู
<laughs>
สเตลที่อะไรนี่มันเป็นเวฟเคลียร์เวฟกับเพื่อน
อ้าวเหรอ
จ้า
เออ
อ้าว
เราต้องป้องกัน เดี๋ยวเพื่อนมึงฉายเดียวเลยเพื่อนมันจะมากันเป็นขโยงเลยเพื่อน
ไม่เอาช่วยด้วย
สู้ๆเฮ้ยสัตว์ แล้วแล้วเมื่อกี้มันที่หมายเลยเหี้ยกูสเตลเองไอ้สัตว์
อ้าวกูก็นึกว่ามันเป็นแบบที่เราเล่นกันทุกครั้งไง
อ๋อ
มันมีใครกันทาอะไรก็ว่าเฮีย
ส่วนทำไมว่าฐานแค่กำจัดศัตรูให้หมดก็ไม่มีใครไปกำจัดฐานแล้ว
มี เออ มีไว้ตกแต่งไอ้เหี้ยเป็นพ็อปโอ้ยไอ้เหี้ยกันหน่อยก็ดีนะไอ้สัตว์
เอ๊ะ ถ้าประกันแล้วเนยเฮีย
เอ๊ะ
เฮ้ยสัตว์
ฮะ
เฮ้ย <laughs> เสียงจริงเสียงจริงเสียงจริง ไม่ใช่
ยาซา
ไม่ได้ใช้ตัวแสดงไอ้เหี้ย
บราคลัง
ระเบิดระเบิดระเบิด
ฮะอะไรนะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ยายายา
บอกว่า
ซา
ยูเบเบด
ระเบิดระเบิดระเบิดระวังระเบิด
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์
มันมันมันจะป้าระเบิดมาที่ฐานเขาเนอะระวัง จะป้องกันนะ
เอาอันนี้อาร์ตไอ้ซัดสมอ
จะตีห้ามละไอ้ที่นี่
กูก็ยิงไปสลายนัดเลย เปื้อนเปื้อนเปื้อนตรงฐานเปื้อนอย่าเพิ่งยานเปื้อน
ไม่ก็เปิด โอเคงั้นฮาบับฮาบับมูคิงก่อน โอเคบับยังได้บับก่อน
เอาอยู่ใกล้ๆกูเอาอยู่ใกล้ๆกูมันจะได้วิ่งเร็ว
มูคิงได้บับก่อนกันนะเพื่อน
อันนี้อาร์ตอีกแล้ว
ได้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 
ใครกินได้บับก่อน
อ่ะมีกอเป็นพันสี่แล้วแหละไอ้สัตว์
ได้ได้ได้
ไอ้นี่วิธีโจมง่ายๆไอ้เหี้ย ตื้อแม่ง
มันก็มาเรื่อยๆหน่อย
อีกแล้วกูตกใจอาร์ต
เพื่อนอยู่ใกล้ๆกู มันจะได้วิ่งเร็ว
ตัวหามันช้า
มันมาทำให้วิ่งเร็วขึ้นดีกว่า
เรียนเลย อะไรบับแฮม ได้บับไปเอิร์ธ
แฟนมึงเจอปืนพกฮะ
ได้บับมาก่อน
ได้ได้ได้ ก็มี <laughs> ท่านก็บอกอยู่แม่งมีกอเป็นปันสี่แล้วเนี่ยตอนเนี้ยฮะ
<laughs> มันไม่
ดูดิ
อันนี้หาบับ damage หรือเปล่าวะ
เหรอ
อืมอันนี้มันเป็น buff damage นะ
อืมกูจะเช็ค damage กูไงวะเนี่ย
อ้า
buff damage คืออะไร เวลาหาบับแม่งมันมีตัวเหี้ยมาเลยจัด
ไม่มีตัวเฮียอะไรมาเฮียอะไรเนี่ยกูมาหามันเลยเนี่ย
อ้าวเหรอ
ไอ้ยา ไอ้ยา
กูเกลียดเสียงแม่งเลยไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้ยา
เยอะ
เสียงจริงเสียงจริง
เหรอ สุดยอดบัฟว่ะเพื่อน ไอ้อ้า
ยา
เออต้องยา
ยา
ไอ้ซ่า
เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย
หมาจากไหน
ไอ้เหี้ยตะกี้ฮาจำได้ฮากับฟันมันตายแล้วเจ้าวะ
<laughs> อะไรอเมจิก
<laughs> ไอ้เหี้ยอยู่ ไอ้เหี้ย
มาเล่นมายากลหลอกแกล้งตายยังไงล่ะ โอ้ยแต่แกล้งตายนี่คือมึงตัวแหลกไปแล้วนะ
ใช่ อืม ไอ้อย่าได้ใส่การ์ดให้มันนะโดนเนี่ย
โอ้
<laughs> มันให้อย่าได้ใส่การ์ดมันนะเนี่ย
อูตามตรงว่าหากไม่ได้ใส่เพิ่มเลือดก็ว่าเพิ่มกอของโดนหรอกแม่งกับสองร้อยเท่าเดิมเนี่ย แต่ถ้าโดนไอ้นั่นน่ะ เอ โอ อี ทีเดียวโดนเท่ากับมันเหลือแล้วแหละ <laughs> ไอ้แล้วโดนไม่ชุบชีวิตมาได้แต่นะจนกว่าเขาจะตายแล้วไปฟื้นใหม่
ไอ้อาร์ตอีกแล้วไอ้สัตว์
คิงมาตีห้าน้ำเหี้ยนะเพื่อน
<laughs> ของมึงเหมือน monster มีเลือดเหมือน monster ตัวเอง
เออมันขึ้นเลือดมัน monster แต่
เออทั้งเลือดทั้งชุดกอ ไอ้เราก็โดน monster วิ่งมากูกูไล่ตีที
คือดี
โอเคเข้าใจแล้วไอ้เหี้ย
กูคือนินจา
monster มันเข้าใจว่าอาร์ตเป็น
I want to be ninja. I want to be ninja.
มึงคงเจอนินนินฮะแน่ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่
I want to chop, chop, chop chow down, take chow down to Chinatown.
นินนินว่าตะฟอก ตีแทบมา เข้าไอ้เหี้ยเหี้ยแทงกับเป้า
I want to be ninja.
บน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 
I started training hard.
บอกตรงเลยนะที่ก็มีอาวุธที่แบบโคตรเทพมากๆแล้วก็ WarFrame ที่
I think I could go far.
ดีอ่ะ
I am a natural,
ไม่ดิมอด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 
that's matter factual. I learned to chop real hard. I fight with credit card.
มันมียังฮะ มี buff damage อยู่เป็นยังครับเพื่อน
I use my nunchucks,
เฮ้ย
even while feeding ducks.
ฉันจะอยู่ถึงตอน
I throw my ninja star,
นินอ่อนไงดูอาเชอร์ซังอย่างกูดิ
also very far. I do karate moves with a go-go groove.
เชื่อสั่ง
I learn my ninja kicks while watching Netflix. I try do everything like on the big screen.
ก็ พวกข้าคือนินจาไงล่ะ
เติมพลัง
เฮ้ยขึ้นไงอ่ะ
เติมพลังแป๊บ
ไม่จะขึ้นได้เลยไอ้ที่นี่โกงนะ
ด้วยไข่
กดตัวกดตัว X เอ้ยกดตัว X ไงงุ่น
ยิงไงอาร์นะหมอ
มันเหมือนจริงนะเว้ยกูบอกแล้วมันสีเขียวเชื่อกูเหอะ
สัตว์นี่
จริง
เหมือนบอทตรงไหนวะไอ้เหี้ยแม่งยังเท่เลยเนี่ยตัวห้าเนี่ย
โอ้ยสัส
เท่อะไรเหี้ย
มึงไม่เข้าใจมุมมองพวกกูไอ้สัส ถ้ามึงเป็นพวกกูแล้วมึงจะรู้
แม่งเท่ใน เท่ในฉบับกิกกี้ไอ้สัส
ไอ้ ไอ้กี้กติกี้กติกี้ไอ้เหี้ย
<laughs> เออหล่อเนี่ยจะแบบกีกี้
ไอ้สัสเอ้ยกิ๊กกี้ก็เท่ได้เว้ยยังดีกว่าพระเอกบางคนเว้ย
แม้ว่าผมไม่หล่อเหมือนณเดชน์แต่ผมก็ใช้คอเกตที่ณเดชน์โฆษณา <laughs> นาบากิน
ไม่กูไม่ค่อยแปลง
นะ โอ้โหไอ้สัส เดี๋ยวว่าแต่มึงนะกูก็ไหม
อ้าวจริงเหรอเนี่ยกูพูดเล่นนะน่ะ
อ่ะอ่ะเอาเหี้ยอะไร
มึงแย่ปืนเหี้ยเหรอ
อ่ะ
มึงแย่ปืนอย่างออกกาละทำไมทำไมอัตราหลังมึงเร็วยังไงวะใส่เปิร์ก
อืมถึงบอกไงมันมาจากเปิร์นั่นเลยอาวุธมันมาเกี่ยวเหี้ยเลยอะ damage โหลดไวเหี้ยมันมาจาก mod หมดเลยสัส
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย Angel of Death ว่ะกูอะ
เย็ด
เอ๊ะเอาว่ะ
นางฟ้าแห่งความตาย
กูมึงได้กินริปเปอร์เป็นเมื่อกี้เอง
แต่ละคน
<laughs> พี่เรามันมันอะไร
ไม่มีใครเข้าข้างเลยเนี่ย ไม่งตายได้พวกโง่
ก่อนหน้าเนี้ยพูดอย่างกันทุกคนบอกเอ้ยเอาเลยเอาให้หนักแหม แต่ละคนเลยนะ
จริงนะไอ้เหี้ยเราเหมือนเราไม่เหมือนไอ้เจไดอ่ะดูดิ แต่เวลาแบบ monster ยิงกระสุนมาแล้วก็ปัดกระสุนได้อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย โคตรเจไดอ่ะ
หงอคงเลยที่จ้า
แล้วแบบมึงดูมอนดิไอ้เหี้ยพวกนี้นี่มันเหมือนเดธทูเปอร์อ่ะ ไอ้ซาทูเปอร์ซาทูเปอร์เดธทูเปอร์โหด
สตอมทูเปอร์เนี่ย
เออสตอม
อ้าวพวกมึงไม่ได้กันเหรอ
ไอ้เบร
อืม
ไอ้คิดดิเลียด
กูก็ไปไล่ตีมอนไปเรื่อยเลย
ซึกกับแบลด
มึงดูเลือดหาดมึงดีไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์จะโม่งอยู่แล้วเนี่ย
อ้าวมันมีเลือดด้วยเหรอ อีอ่ะ
มันมีตัวมันยังมาตีหาเลยวะ No return เฮ้ย ปิดปิดปิด สรุปบอลไอ้เหี้ย ว้าวไม่ตายใจโง่เออเออ เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยมีตัวช็อคเว็บแต่ตัวเหี้ยมันใจช็อคเว็บปะ ไม่ใส่ช็อคเว็บเหรอใส่ช็อคเว็บเหรอ มาถึงเวทสิบห้าปอหรือว่าอย่าง
ถึงเวลสิบห้าไง อ๋อ
ตรงนี้เพื่อน
ช็อกเวฟไอเด็กเหี้ย
เออเหมือน shockwave มันจะมาทำมันทำอย่างหาไปได้นะ
อ๋อกลับมาแบกไลโน่
เพราะหามี อืม กันสถานะยังไงล่ะ ไอ้
กันน็อกแบ็ก ทุกอย่างไม่เอ้ยมันเกือบทุกอย่างดิ แต่อะไรที่มันเป็น heavy attack จากมอนมันก็โอ้โหมันก็ล่วงได้เหมือนกันไอ้เหี้ย
อืม แต่หากมีเกาะอยู่ไง จบแล้วนะ
ยังเดี๋ยว มากินเคี้ยเออ โดน เดี๋ยวแล้วมั้ง
ไม่ใช่เคลียร์ละ ไปกลับบ้านเกิด
โดนไอ้สัตว์ยังมีโดน ระวังแอสซัพพอร์ต อ้าวไม่ไม่ยิงแค่ตรงกลางนี่หว่าอ้าวไอ้เหี้ยลำเอียงไอ้สัตว์ ลงมาดิลงมาดิเอาพวกมึงลงมาโอ้โห ลงมาลงมาเอาพวกมึงลงมาเอาพวกมึงลงมา
ไอ้เหี้ยบอสมีข้างหาห้ามอาหารประมาณนั้น จบยังนะ
จบแล้ว ไม่รู้ ไม่น่ารอดฮะ
โอเคครับ
กับ
ได้อยู่วะเนี่ย
ดีฟยังไงวะ
อ๋อ กดอันซ้ายไงอันซ้ายมือ
ฮะ
นั่นแหละ กดซ้ายกดซ้ายกดซ้ายเฮ้ยเดี๋ยวมึงได้อยู่ต่อนะเว้ยเฮ้ยอะ
กดอันซ้าย อ่าโอเคสู้ๆนะบาคีน
สู้อะไรกูออกแล้วเนี่ย
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเข้า battle ต่อ
มึงจะไม่ได้ของนะเว้ยถ้ามึงตายอ่ะ